ต้นตาล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ พี่น้องคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลา บ่แม่นห้าโมงกว่าแล้วพี่ติพี่น้อง สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วเนาะตะเว็นก็กำลังตกดินพี่น้อง บรรยากาศดีวะ อันนี้เป็นต้นตาลค่ะพี่น้อง ตะเว็นก็กำลังรับขอบฟ้าเนาะค่ะพี่น้องงามงามพุ่น หน่วยบักใหญ่เลย หมู่ยายติ๊กก็อยู่ที่อำนาจเจริญค่ะพี่น้อง อยู่แถวเสนางอำนาจเจริญเนาะ พอดีล่อขึ้นของค่ะพี่น้องล่อขึ้นแมคโครหน่อย เอาไปโคราชนะคะ บานนี้มันติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่า แมคโครน่ะมันปีนขึ้นบ่ได้มันคันหน่อยพี่น้องเราแท็ก แท็กมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะบัดนี้ลูกค้าเพิ่นก็เลยอั่น เลยไป ไปหาแม่ค่ะพี่น้อง ไปหารถเหียบรถเคนนะสิมาย่อขึ้นรถหมู่ยายติ๊ก ย่อขึ้นบัดนี้ขึ้นยากบัดตอนลงนี่พี่น้องตอนลงนี่เสียจังได๋เอา <laughs> บัดนี้เราเลยบอกให้มาจอดรออยู่นี่ค่ะ บ้านลูกค้าก็สิอยู่ในในเขาไปหั่นเราสิเอาใส่หาง หางรถ มันจะเป็นหางปลาประมาณนี้ลากมาแล้วก็มาล่อรถเคน รถรถเหียบเพิ่งรถเคนบ่ อยู่นี่นะคะ พี่น้องแล้วเพิ่นก็สิย่อใส่ รถมือยายติ๊กเนาะมันเป็นแมคโครหน่อยพี่น้องแท็กมันบ่ดีหรืออาจสิแห้งบ่ถึงก็บ่ฮู้นะคะบ่รู้ว่าเพิ่นเอามาหยังเนาะ งัวบ่ทันได้เข้าคอกอยู่ค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงหมากกะลงวะ หมากกะลงงัวพี่น้องค่ะ ทางทางนี้ก็เป็นทงหน้าเนาะ ทงหน้าหมดเลยทางนี้ก็เป็นทงหน้าค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ อันนี้เป็นถนนลาดยางนะคะถนนบักดีเนาะซุมื้อนี้คนก็ออกมาอยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้องเนาะพุ่น บ้านคน อยู่ทงอยู่ทาไฟฟ้าถึงมืด ยะหลั่นถนนลาดยางอีก <laughs> สะดวกสบายซุมื้อนี้คนเพิ่นก็เลยออกมาอยู่ทงอยู่ทาแล้วก็มาเจาะน้ำเจาะโซลาร์เซลล์บ้านเราสะดวกสบาย ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนนี่โอ๊ย อย่างเฮ้ย มอเตอร์ไซค์ <laughs> เพิ่นเข้าบ้านเข้าซอง พี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกดินแล้วค่ะพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะ รับขอบฟ้าแล้วเลยสิมืดก่อนได้บัดนี้ ซื้อว่ารถ เคนรถเงียบสิมา รอเพิ่นตั้งแต่ ก่อนเลขออกพุ่นพี่น้อง <laughs> เออมื้อนี้ก็เลขออกเนาะผู้ใดโศกไผลาบแน่เนาะพี่น้องเอ้ย เลขจะแม่นออกงามคักงามแน่อุ้ย เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดพี่น้องมึงเปียงทะเบียนเลยติ๊ก ทะเบียนรถ ยายติ๊กซื้อศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดมันไปออกเจ็ดเจ็ดเก้าพี่น้อง <laughs> ถือโต๊ด มื้อนี้บ่ค่อยลมปานใดพี่น้องมื้อวานนี่ลมลมมื้อวานนี่ ลมบักขนาด ถนนก็โล่งดี ทางนั้นก็เป็นบ้านคนค่ะพี่น้อง แน่ง โอ้ยเย็นเย็นพี่น้องคะ รอจนมืดเลยค่ะพี่น้อง รถเครนเพิ่นก็มาแล้วเนาะเป็นรถเครนแต่ว่าเฮามารอรถไถนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าแท็กมัน มันห่างพี่น้อง มันมันกระดึบขึ้นรถยายติ๊กบ่ได้ อืมบัดนี้เลยจำเป็นต้องได้ ไปจ้างเครนมายกนะคะพี่น้องคะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิยกขึ้นแบบใดจั่งใดเนาะ จนมืด <laughs> ซุ่มลาวแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศซุ่มลาวซุ่มลาว เพิ่นสิยกขึ้นเราก็สิแล่นออกเราจั่งสิยกยอขึ้นรถยายติ๊กบ่ <laughs> แมคโครน้อยค่ะพี่น้องประมาณสองตันนี่ล่ะ นี่เด้ เครนน้อย มาแล้วมาแล้ว เอ้ยลมหนาวพี่น้องคะ ถ้าแม่นบ่ได้รับงานนี่แม่น พาพ่อใหญ่ไหวไป กินหมูกระทะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะแท็กข้างหนึ่งมันใช้การบ่ได้เพิ่นสิเอาซื้อไปซ่อมละมั้งนี่ แล่นลากออก <laughs> ตอยสิถอยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันมันชิดมันชิดฝั่งนี้เด้อนี่
กดกดกดใจเนี่ยแต่ก็ฟัง
<laughs> ยกขึ้นอีกจักหน่อย เอาหมองทางแหลมๆพุ่นอันนี้มันบ่แหลมได้อยู่นี่
ข้างเหลี่ยม ข้างนี้ก็เหลี่ยม
เอาห้องทางแหลม ฮะ
ตัวน้ำมันครับ
ข่อยว่าเออเออมาห้องทางพี่หมดกันโลด
ไปครับไปไป ไปว่าครับ
อ่าลองจะฝ่าเด้อไหวมือ อ้าวพุ่นแม่นตั้งแต่ใหม่ยังสิหัก โอโอเค ล็อกไว้ให้ยายนี่ล่ะ อืม ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง เวลาขนาดเลย พอกันไหมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามางานใจยติกับตาไว้ค่ะพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีจ้า